breaker ทั้งสองตัวนี้รูปร่างหน้าตาของ breaker ก็จะดูคล้ายกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตที่ตัว breaker ตัวซ้ายมือจะไม่มีปุ่ม test แต่ breaker ตัวขวามือจะมีปุ่ม test ครับซึ่ง breaker ทั้งสองตัวนี้ลักษณะในการตัดวงจรนั้นจะแตกต่างกันครับและในวิดีโอนี้นะครับถ้าผมจำลองให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีโครงโลหะเกิดมีไฟ แล้วเรานะครับเกิดไปสัมผัสกับโครงโลหะที่มีไฟอยู่ breaker ทั้งสองตัวนี้ตัวใดจะตัดวงจรครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ เริ่มจาก breaker ตัวซ้ายมือตัวที่ไม่มีปุ่ม test ที่ breaker ก่อนนะครับถ้าผมจำลองอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเปรียบเสมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีโครงเป็นโลหะ และอุปกรณ์นี้นะครับก็ไม่ได้ติดตั้งสายดินด้วยนะครับ และถ้าหากฉนวนของสายลายนะครับเกิดชำรุดทำให้ตัวนำของสายลายนั้นไปสัมผัสกับโครงของโลหะก็จะส่งผลทำให้โครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนี้มีไฟครับ แล้วถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้ที่ถูกต่อลงดินไว้เปรียบเสมือนเป็นมือของคนที่ไปสัมผัสกับโครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีไฟอยู่เรามาลองทดสอบดูครับว่า breaker ตัวนี้จะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ จากการทดลองเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อไปสัมผัสกับโครงโลหะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีไฟอยู่ที่ไส้กรอกก็จะเกิดรอยไหม้อย่างชัดเจนและ breaker ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัดวงจรนะครับ ต่อไปเรามาลองทดสอบกับ breaker ตัวที่มีปุ่ม test ที่ breaker กันนะครับถ้าผมจำลองอุปกรณ์ชิ้นนี้เปรียบเสมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีโครงเป็นโลหะและอุปกรณ์นี้ก็ไม่ได้ติดตั้งสายดินด้วยนะครับแล้วถ้าหากฉนวนของสายลายนั้นเกิดชำรุดทำให้ตัวนำของสายลายนั้นไปสัมผัสกับโครงโลหะก็จะส่งผลทำให้โครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนี้นั้นมีไฟครับ ถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้ที่ถูกต่อลงดินไว้นะครับเปรียบเสมือนเป็นมือของคนที่ไปสัมผัสกับโครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีไฟอยู่เรามาลองทดสอบกันดูครับว่า breaker ตัวนี้จะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ จากการทดลองเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อไปสัมผัสกับโครงโลหะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีไฟอยู่ เบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะตัดวงจรนะครับ ดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะนำเบรกเกอร์ไปใช้งานนะครับ เพื่อนๆจึงควรต้องทราบถึงลักษณะในการตัดวงจรของเบรกเกอร์แต่ละชนิดครับ โดยเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับจะเป็น Miniature Circuit Breaker หรือ MCB ครับ ซึ่งจะตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรได้ และตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าเกินพิกัดได้ แต่จะไม่สามารถตัดวงจรหากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับ โดยเบรกเกอร์จะระบุมาตรฐาน iec60898 ครับ ส่วนเบรกเกอร์อีกตัวเพื่อนๆจะเห็นว่าที่เบรกเกอร์จะมีปุ่ม test นะครับ แสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้สามารถตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วได้ เราจะเรียกเบรกเกอร์ประเภทนี้ว่า RCD ครับ ซึ่งเบรกเกอร์ RCD นะครับ เราสามารถแยกได้เป็นชนิด RCCB และ RCBO ครับ เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วชนิด RCCB นะครับ จะมีคุณสมบัติในการตัดวงจร เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วเพียงอย่างเดียวครับ ไม่สามารถตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจร และไม่สามารถตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าเกินพิกัดครับ ดังนั้นการใช้งานนะครับจึงต้องใช้งานคู่กับเซอร์กิตเบรกเกอร์เสมอ เบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB นะครับจะระบุเลขมาตรฐาน IEC61008-1 และระบุเลขมาตรฐานมก 2425-2560 ซึ่งเป็นเลขมาตรฐานใหม่นะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะพบเห็นเลขมาตรฐานเดิมมก 2425-2552 ก็คือเบรกเกอร์ตัวเดียวกันครับ ส่วนเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วชนิด RCBO นะครับ จะมีคุณสมบัติในการตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วได้ ตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรได้ และตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าเกินพิกัดได้ครับ และที่เบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO นะครับ จะระบุเลขมาตรฐาน IEC61009-1 และระบุเลขมาตรฐานมอก 909-2548 และในอนาคตนะครับ ก็จะปรับเป็นเลขมาตรฐานใหม่ มอก 909-2567 ครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆจดจำเลขมาตรฐาน และคุณสมบัติในการตัดวงจรของเบรกเกอร์ชนิดต่างๆ ได้ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆนั้นเลือกซื้อเบรกเกอร์ได้อย่างถูกต้อง และสามารถใช้งานเบรกเกอร์ชนิดต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมกับวงจรไฟฟ้าที่เพื่อนๆกำลังต่อไปใช้งานครับ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าแบรนด์ Eaton นะครับผมจะวางช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่รายละเอียดท้ายวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ถ้าใช่ขอให้กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, ale, ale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 .